สวัสดี
Sapati.
สามัคคีพอกว่าสามัคคี
แปลว่า
ดี
ดี
พี่น้อง
Peanuts.
พี่ไม่ใช่พี่เหนา พี่น้อง พี่น้อง ศรีมหาโพธิ์อยู่ไกลไหม อยู่อยู่เขาขำทำไมฮะขอโทษครับพี่เนสพี่เนสแปลว่าลูกอัณฑะ ที่รักทุกท่าน
ที่รัก Done.
ผมเป็นเจ้าของฮาร์เลย์ก็เอามาขายให้เขาได้เขาจะ
Okay, yeah.
ผมกับ
ท่านและรสชาติสวัสดีครับ เราก็มาพ่อกันอีกแล้ว
โอ้
มีใครบ้างที่ไม่ได้ตังค์ห้าพันบาทปีหกสอง
ยกเลยยกเลยใครยังไม่ได้ห้าพันบาทปีหกสอง
ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้อยู่บ้าน
อ่ะนี่บอ
น้ำท่วมใหม่จ้าให้น้ำท่วม
โอ้โห
ไปย้ายเข้าใหม่นะครับ
โอเค
แล้วมีใครบ้างที่ แต่ปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ น้ำท่วมมากกว่าปีหกสองนะครับเราต้องยอม
ตบมือด้วยครับ
ก็จะมอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีหกสอง
อ่า ใช่
ยังยังอันนี้ยังไม่ได้ขายยังยังทีละเรื่องทีละเรื่อง
โอ้ยังยังใช่ไหม ยังไม่ได้ขาย อ๋อขอโทษครับ
เสร็จปั๊บ ผมก็ อ่าสองบาท
สิบห้าบาทนะครับ
เบอร์ดี้ด้วยเบอร์ดี้
ครับ
แล้วเราก็บอกโอ้นี่แหละความเป็นอยู่เราก็ไปหายายยายมีเงินไหมยายไม่มีอ่าแล้วยายกินยังไงก็รอข้าวกล่องที่เขามาให้
อืม จากเทศบาลหน่วยงานมาช่วย
นี่คือผมคิดว่าปัจจัยเป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากถุงยางชีพขอคนละไปเกินมาเอายี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบ
ด้วยนะครับ อ่า
อ่าครับแถวด้านนี้ขยับไปนะครับขยับน้องอาสาสมัครคอยช่วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลนะครับ ถือบัตรไว้มือขวาเลยนะครับถือบัตรไว้มือขวาเตรียมส่งให้เจ้าหน้าที่เลยนะครับ ถือไว้มือขวามือขวาครับมือขวา
สองร้อยเจ็ดครัวเรือนสองร้อยเจ็ดท่านนะฮะรับเงินสดจากพี่เบียน หนึ่งพัน บาทรับถุงยังชีพแล้วก็รับยาสีฟัน พวกอุปกรณ์ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ ครับขอบคุณที่ขอจับมือผมนะฮะ ถ้าถ้าจับอย่างอื่นก็ยินดีนะครับ <laughs> เนาะเทียมกันแดดเทียมคือเก่าได้เทียมกันแดดหนาใสค่อยยังขายคือเก่า
กระปุก ปุกเช็คบาทครับ
เก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครีมกันแดดหน้าใสเอามาให้ซื้อครับ <laughs> อามา กอดได้เนาะ เดี๋ยวบอกแง่งหลายคนสิได้ยิน คนสิสร้างข่อยนะครับตามไปข่าข่อย แม่นได้ผู้ลางคนหึงเมียบอก เออ บอกเป็นอย่างนั้น
ครับ
เออเออโอเคครับยืนครับยืนยืน
นี่ครับ ขยับเลยครับ ขยับเลยครับ ที่ล้างบ้านนะครับอุดหนุนพี่ก็ได้ ฟื้นฟูนะครับช่วยเหลือโรงเรียนและเจ้าหน้าที่เรา นะครับเราจะช่วย ชุมชนนะครับอย่างเช่นโรงเรียนและวัดนะครับ ก็
ยืนเฉยยืนเฉยยืนเฉย รอยืนยืนยืน ทำงานก่อนค่ะ โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อายุยังไม่ได้ นี่ลูกเดินมารับขนม มานี่ก่อน มาลูกเดินลูกมาพาน้องมารับ ยืนเฉยลูกไม่เป็นไรยืนเลย
เอากอดกลับบ้านเร็วเอากอดนมกลับบ้านไปเลยเร็วๆ
เดินออกไปลูก
เอากอดกลับบ้านไปเลย